เอาล่ะมากันถึงช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวแล้วคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองวันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะเพราะว่าพี่จุ๋มไปเจอหนุ่มโรงงานคนหนึ่งที่ตกงานหลังจากเผชิญภาวะวิกฤตโควิด -19 แต่ไม่ได้ย่อท้อแต่อย่างใดค่ะพยายามที่จะมุ่งมั่นตั้งใจสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองจนสุดท้ายแล้วเนี่ยมีการผันตัวเองจากหนุ่มโรงงานมาทำอาชีพเกษตรกรรมแล้วก็สร้างรายได้ให้อย่างมั่นคงวิธีการสร้างแรงบันดาลใจของเขาทำอย่างไรไปติดตามพร้อมๆกันกับพี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
จากสถานการณ์โควิดที่ทำให้หลายชีวิตต้องดิ่งลง หลายคนต้องตกงาน หลายคนต้องปิดกิจการ บางคนถึงขั้นมืดแปดด้าน ไม่รู้จะทำอย่างไร แต่วรเชษฐ์หนุ่มปราจีนไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ฮึดสู้ จับจอบ แบกเสียม ปลูกพืชไร่ พืชสวน ผสมผสานหารายได้ ประทังชีวิต
ตั้งแต่อายุ18จน ประมาณ20กว่าปีอ่ะ
อืม
นะครับ ก็กลับบ้าน พาลูกสาวกลับบ้านพาครอบครัวกลับบ้าน ก็ <coughs> พอดีก็ มาได้ที่อยู่แถวกระบินนะครับ เป็นที่นาแต่ก่อนก็น้ำท่วมละ
อืม
เขาขายถูกให้ก็ มาซื้อที่แล้วก็มาลงทุน ทำเกษตรดูเพราะว่าเราก็ จบเกษตรเริ่มต้นจากการขุดสระ
วันนี้วรเชษฐ์ได้ยิ้มออกอีกครั้ง หลังพืชสวน พืชไร่ ออกผลผลิต หมูเห็ดเป็ดไก่ ออกไข่ออกผล แปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆ จนสร้างรายได้ให้ตัวเองและครอบครัวอยู่ราวๆ 40,000 ถึง 50,000 บาท
ไม่ค่อยไปไหน
อืม ตั้งใจทำงานเนาะ
ใช่ก็ ทำงาน ก็เช้าก็เย็นก็อยู่แต่ในสวน
อืม
ก็ภูมิใจค่ะที่ ช่วยทำมาหากินแกก็ขยันทำงาน ก็มีกันอยู่แค่สองคนก็
อืม
เป็นกำลังใจไม่ว่า จะมีอะไรก็เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ
ต้องขอบคุณในความอดทนและความเพียรพยายามของวรเชษฐ์ที่ไม่ยอมแพ้ฝัน แม้จะถึงทางตันของชีวิต หลายคนที่กำลังท้อไม่อยากเดินต่อในชีวิต อยากให้มองชีวิตของวรเชษฐ์ไว้เติมต่อฝัน ก้าวผ่านฝันร้ายไปเพื่ออนาคตที่สดใสของตัวเราเอง และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ หรือพว.บริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัด บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ